นี่คือเห็ดระโงกนะคะ
โหมามีเลี้ยงได้สวยมากเลยอ่ะ ใหญ่มาก
ฟ้า
ใหญ่มากเลยค่ะ วางสวยๆเลย
ว้าว สวยมากเลยค่ะแกะกระเทียมค่ะ
หมิง
นี่ หนูจะเอาเห็ดระโงกล้างในกระมังค่ะ
แช่น้ำเกลือไว้เมื่อกี้นี้ลงเลยลูกเทเลย
อันนี้ก็เทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูจะเทตัวนี้เลยนะ
น้อง
เห็ดระโงก กระเทียม พริก หอม
คืออะไรคะ
ตะไคร้ พริกก่อนเลยเหรอ
ส่วนผสมเขาก็ใส่พริกลงไปค่ะ
โอ้
ลงไปนะคะ
ใส่กระเทียม
เราใส่หอมแห้งลงไปนะคะเอาช่วยกันค่ะ
เทเลย เทเลย
โอเคพอก่อน ใส่ลงไปเลย เทลงเลย ปลาบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อใส่ลงไปแช่ตะแกรงไว้น้ำปลา
น้ำปลาเลย
ใส่น้ำปลาลงไป
อุ้ยกลิ่นหอมอ่ะ
ปลาแดกใส่ลงไป
ใจ
ผงชูรสลูก
เราจะเอาเห็ดระโงกลงใส่หม้อค่ะ
โอเค น้ำเดือดแล้วเราก็เห็ดระโงกลงไปเลยในหม้อนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวมามิเทลงเลย ใส่ผักติ้วลงไปเพื่อให้มันเปรี้ยวนะคะ ถ้าใส่ผักติ้วลงไปก่อนให้มันเปรี้ยวออกรสเปรี้ยวบัดยามมันสุกแล้วเราจังใส่ผักอีตูมันจังสิหอม มีผักติ้วน้ำพอ หอนๆเลยค่ะ แซ่บขนาดเลย
วันมัน
อืม
เห็นไหมหนูกินได้
อืมแซ่บขนาดเลยอ้ำ
นี่ เลย
อืมอร่อยไหมคะ
อะไรไหม
อืม
ตักตัวนี้ไปนั่งกินด้วย
เอามาไว้ให้หนูในสระน้ำตาจะไหลอ่ะ
อืมแล้วเข้าไปหมด อืมอร่อยไหมคะ
อย่างนั้นอ่ะ มันกินง่าย
อืม
เห็ดข้าวไข่ค่ะ
เราจะใช้เกลือล้างเห็ดเพื่อที่ ดินมันจะออกจากเห็ดง่ายขึ้นค่ะ
เอาเทเลย
เวลาเราล้างเห็ดเราถูอย่างนี้นะคะล้างเบาๆอย่างนี้เนี่ย
เยอะเกิน
มาแกงมันเป็นออกเอาออกแดงๆเนาะ
เออ
เบื่อเดินเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกัน <laughs> นี่ว่าเดี๋ยวไปกินน้ำเขาเนี่ย เฮ็ดทาง
อันนี้ที่เฮาเฮ็ดแปดโลประมาณอย่าง <laughs> เซมเทื่อเดียวตายเทื่อเดียวเลย
แกงชีวิต
บ่ต้องมาลุ้นหลายเทื่อเอาเทื่อเดียวเลย แต่แกล้งหน่อยๆมันสิได้ลุ้นหลายเทื่อ
เขา ไปกับเขาโรงพยาบาลเนี่ย
คุณหมอถามมาจากไหนคือมากันหลายคน
เขาแกะมันออกมาจนหมดแล้วมันก็เป็นแบบ
กินเบิดเทือนข่าวว่าเตี๋ย
บางคนก็หักน้อยหักหลาย หักออกหมดไม่ต้อง มากัน
หาแข่งกัน
เดี๋ยวขึ้นไปโรงพยาบาลแล้ว
ก่อนสิซิมเออหนึ่งหกหกเอาไว้ถ่า
บ้าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ Action ของเราจะพาทุกๆคนมากินแกงเห็ดระโงกค่ะ เนี่ยเรากินแบบเยอะๆเลยนะคะ เห็ดระโงกที่เราได้มาวันนี้ได้มาทั้งหมดแปดกิโล ก็เราจะมาตำเห็ดเข้าไข่ค่ะ ดอกใหญ่ๆเลยนะคะ เด็กๆจะทำอะไรคะ
หนูอยากล้างเห็
โอเคเดี๋ยวไปช่วยพี่นิดล้างเห็ดกันเลยโอเคไหมคะ
ด ค่ะ
เห็ดระโงกสีอะไรคะ
สีเหลือง
แล้วก็สีอะไรใช่
เราจะต้องไปล้างโคลนสีดำๆออก
ใช่ ผักโหระพา
ผักโหระพา
ผักติ้ว
ผักติ้วจะมีสีม่วงออก
ใช่
จะมีสีม่วงออก
ชมพูด้วยนะคะ
ฟูแล้วก็เขียวด้วยค่ะ
ใช่ แล้วก็จะต้องมี
หัวหอม
หอม หอมแห้งนะคะ
หอม
แล้วก็กระเทียม โอเคไหมคะ
กระเทียม
นี่
กระเทียม แล้วก็
ยังไม่ได้ป่าเลย
พริกค่ะ พริกพริก
พริกพริกเผ็ดมากแน่ๆเลย
สีเขียวกับสีแดง
ใช่ โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเด็กๆช่วยล้างเห็ดแล้วก็
เย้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 
เย้
แกะกระเทียม โอเคไหม
เย้ได้แกะกระเทียมด้วย
ทำทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
อ่า โอเค ช่วยกัน โอเคไหมคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะคะ
ช่วยกันทำ นี่ค่ะ
และที่สำคัญต้องมีตะไคร้ด้วยนะคะ
วางสวยๆเลย วางคนละด้าน
อ่า
นี่
นี่จะได้เท่าๆกัน
แล้วก็มีตะไคร้ค่ะป๊าป๊าเนี่ยเห็นไหม
วางไว้ตรงนี้เหรอ
ตะไคร้หอมมาก
ตะไคร้ โหระพาเรามีเยอะแยะเลย
หอมมาก ว้าวสวยมากเลยค่ะ
ผักติ้ว
ผักติ้ว
หอมมากเลยพวกผักหอมมาก
ใช่สวย ปะ
มีด มีมีดไหม แกะง่ายไหมลูก
ง่ายมากค่ะ
ง่ายมากค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรคะน้องเจมิง
แกะกระเทียมค่ะ
กระเทียมค่ะ
<laughs>
นี่
เตรียมเครื่องปรุงนะคะ
กระเทียมหอมมาก
แต่เอาไปใส่ตาไม่ได้นะจีโบขยี้ตาไม่ได้นะ
แกะง่ายไหมคะ
ง่ายมากเลยค่ะ
หนูตั้งใจแกะมาก
อากาศดีมากเลยเนาะวันนี้ฝนตกเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
เสร็จแล้วกระเทียมของเรา แกะเลยเดี๋ยวมีจะแกะหอมโอเคไหมคะ
ถ้าหนูแกะกระเทียมเสร็จเนี่ยหนูทำอะไรต่อคะ
จะแกะหอมนะคะอืมหอมแห้งเฮ็ดงามเนาะ
แต่เฮ็ดงาม
งามนะ อืมแกะหอม หอมมาทุบเลยเดี๋ยวบ่เหรอ มันสิแกะเปลือกง่ายกว่าบ่
บ่มันแก่ยาก
บ่ถ้ากระทุบบ่
มันก็เขาไปเปลือกทั้ง
แรงงานพม่าค่ะแรงงานพม่า อย่าให้เปิดหน้านะคะพูดภาษาไทยช้าปะคะ เป่าไทยสัตว์บอฮะแข็งแรงไหมคะไหนร้องประเทศไทยดูซิร้องเพลงชาติไทยได้ไหมพี่เนท ห้องบ่ได้ฮะห้องบ่ได้ถึงเจ้าแท้เจ้า มีบัตรประชาชนบอ มีบัตรประชาชนนั่นแต่ห้องเพลงชาติไทยบ่ได้แสดงว่าบ่แม่นคนไทย ลอยโลกเขาสั่งไว้ใต้แถบพี่พรเอาว่าถ้าเกิดไปหน้าย่ามนี่นี่แรงงานเท่าอยู่ทั้งเถียงบ่ได้อยู่สวนบักพริกดอกย่านฝ่าพาคืองัวลงน่ะเห็นบ่มันงัวลงสามโต้ใต้น่ะเมื่อวาน
วันนี้กำลังล้าง
กำลัง ล้างหอมอยู่ค่ะ
หอมค่ะต้องล้างให้สะอาดค่ะ
ต้อง ถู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 ให้สะอาด
แล้วก็ใช้เล็บขูดขูดขูดให้สะอาดค่ะแล้ว
แล้วพอเวลาล้างเสร็จก็เอามาใส่ถ้วย
ล้างเสร็จแล้ว แล้วพอเวลาล้างเสร็จแล้วมันก็จะขาวๆแบบนี้ค่ะ
ใสๆขาวๆ
สีใสขาวๆแบบนี้แหละค่ะ
แต่อันที่มันเป็นสีม่วงๆ พอเวลาเราทำเสร็จมันก็จะเป็นสีม่วงๆใสๆ
ใช้นิ้วลูบ
ลูบลูบไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสะอาดใสแบบนี้ น้องเจหมิงจะเอาเห็ดเข้าไข่ไปล้างกันนะคะ
ล้างกันเลย โอ้โห เราจะต้องล้างช่วยกัน
เก้าอี้นั่งไหม เก้าอี้ไหม
ล้างสีดำๆออก
เฮ้ยมันไม่ออกเลยอ่ะ
ทำเบาๆนะจิโบ เห็ดข้าวไข่ค่ะ
สวยมากได้ไหม Oh my god
แล้วก็ถูถูถู
เราจะใช้เกลือล้างเห็ดเพื่อที่ดินมันจะออกจากเห็ดง่ายขึ้นค่ะ
เอาเทเลย เบาๆนะ
เวลาล้างเห็ดลูบอย่างนี้ลูกลูบลูบวนวนลูบขามันอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะใช้เกลือเนี่ยเทลงไปใส่น้ำเพื่อที่จะให้เห็ดมันล้างง่ายขึ้นอ่ะน้องจิโบเทลงเลยลูกนั่นเทสองสามกระมังนั่นเลยกระมังขาวนี่เทใส่เลยเวลาเราล้างเห็ดเราถูอย่างนี้นะคะเห็ดเข้าไข่เราถูอย่างนี้เด้อลูกเด้อนี่ลูบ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 ขามันแล้วก็โยนไปนู่น
อุ้ย
ทำไมมันออกง่าย
ดินมันออกง่ายจังเลยอะ
มันเค็มมันก็ออกง่าย
หนูจะเอาเห็ดระโงกล้างในกระมังค่ะ
อ่าเทลงมาเลยค่ะอ่าโอเคเทลงมานี่เลยค่ะ
หนักมากเลยค่ะ
แช่เกลือไว้ลงเลยเอาลงเลย
แช่น้ำเกลือไว้เมื่อกี้นี้ลงเลยลูก
เอากะละมังมาให้ลูก
เอา เอากระมังให้พี่นิดด้วยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาเทลงหมดเลยน้องโบเทเลย
นี่ก็เทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูจะเทตัวนี้เลยนะ
ลองเอาเกลือ
โอ้พอพอพอก่อน มันเต็มแฮม
กะมังตัวนู้น
ล้างเลยเหรอคะ
ล้างเลยค่ะ
เยอะมาก
อ้าวล้างเลย
แล้วไปสิ
เอาห้องตัวนั้นไว้
จับเบาๆนะ
นี่เหรอ
เนี่ยทำอย่างเงี้ย ล้างอย่างเงี้ยลูกล้างเบาๆอย่างเงี้ยเนี่ย ลูบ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 เนี่ยอ้าว ลูบเลย
เยอะเกิน
มาลูกมา ให้ยายลูกช่วยมันจะได้
นี่ไง
เอาให้ยายลูบช่วย
เร็ว
เอาลูบลูบเสร็จแล้วก็เอาไปกระมังนู้นเลยลูก กระมังขาว เออลูบลูบไปเลย
ถ้าถึงรูปเสร็จแล้วเอามาไว้ในมือเขาก็ได้นะ
อ่ะยายกระมังถึงไป
เฮ้ย มันตกเลยเห็นไหม
ไม่เป็นไรค่ะเอาลูบช่วยกันลูก เดี๋ยวถามก่อนไผเป็นหน่วยกล้าตาย
ที่จริงมันเป็นเห็ด
ฮะ หน่วยกล้าตายคือหญิงนิดค่ะ
เออ มึงว่าเอ้ยพี่กายนี่ไอ้
อืม
นั่นมันไปเก็บเห็ดอิหยังล่ะ
อืม
เห็ดทานทานจุกจุกนะแม่
เออ
เอามาแกงมันมันมันมาแกงมันเป็นออกเอาออกแดงๆเนาะ
เออ
เบื่อเดี๋ยวเดี๋ยวไปโรงพยาบาลกัน
<laughs> เอาเห็นมันแดงก็ยังกินอยู่บ่
เอออันเข้ามาหนึ่งนะ
เออ
อัน
โอ้สีมันเปลี่ยนบ่หรือว่าจังได
ถ้ามาเพิ่นก็สิว่าเฮ็ดทานนั่นล่ะแต่ว่ามันบ่มันบ่ดอกคือเฮ็ดทานมันเป็นจุกจุก
ไปเก็บมามันเป็นสีแดงๆเอามาหนึ่งบ่มันจังออกสี
เป็นหนึ่งมันก็ออกสีแดงเนาะ
เออ
เพิ่นก็พากันกินกินแล้วก็พากันไปโรงพยาบาล นี่ว่าได้ไปกินน้ำเขา
ขั้นตอนการเฮ็ดต้องเบิ่งดีๆ
ไป เพิ่นเพิ่นเพิ่นก็สิว่าเฮ็ดทานน่ะนะมันคล้ายกันกับเฮ็ดทาน
อันนี้ที่เฮาเฮ็ดแปดโลเพราะว่าอย่างเสียมเทื่อเดียวตายเทื่อเดียวเลย
แกงชีวิต
มามาต้องมามาต้องมาลุ้นหลายเทื่อเอาเทื่อเดียวเลย
พากันเขา
แต่แกล้งหน่อยๆมันสิได้ลุ้นหลายเทื่อ
พากันเขาโรงพยาบาลเนี่ย
คุณหมอถามมาจากไหนคือมากันหลายคน
เขาแกะมันออกมาจนหมดแล้วมันก็เป็นแบบนี้เลย
กินเบิดเทือนข่าวว่าติ
กินเนื้อแห้ง
ฮะ
สวย
ยานได้เลื่อนกันบ่
กินเนื้อแห้ง
เจะมิงดู นี่สิ
เละบานนี้มันก็แล้วแต่ภูมิต้านทานของคนเนาะ
เออ
ล้างให้หน่อย
บางคน
เป็นแนวใต้บ่
บางคนก็หักน้อยหักหลาย
หาแข่งกัน
มากัน เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นไปโรงพยาบาลแล้ว
ก่อนสิซิมเออหนึ่งหกหกเอาไว้ถ่า
บ้านนี้ เขาบ่ได้ไปหน้าน้ำเขาก็เลยบ่ได้กิน บ่ได้ออกไปหน้า
โศกดีลงบ่เลยไปลงไปหน้าวะดิ
เออบ่ได้ไปหน้าว่าซั่น ว่าซั่นสิได้กินน้ำเขา
ย่านเสียสิทธิ์บ่ฮะย่านเสียสิทธิ์ค่ะ ให้ข่อยกินน้ำแน่วะติ
คันเห็ดเราบ่เคยกินอย่ากินน่ะนะ
อืม
กินแต่เคยกิน
อ้าวก็เห็นมันเป็นสีแดงอยู่ก็คือจังกินบัดที่ตา
เออเป็นหนึ่งออกมันเป็นสีแดง มันก็บ่ขาวมันก็บ่อันดำ
เอาถ้าเกิดถ้าเกิดเขาต้ม
ขามันออกแดง
เขาต้มเขาใส่เข่าบ่
ๆแดงขาว
ว่าเขามันเป็นสีแดงบ่บ่หรือว่าเป็นสีหยัง
อืมสีแดงสีม่วง
เออคันต้มมันเป็นสีแดงนั่นพิษเรากินบ่ได้
อืมสีแดงสีม่วง
สีแดงสีม่วงอ๋อมันกินบ่ได้
มันเบื่อ
<laughs> ภูมิเจ้าลายบ่
ฝนเกือบจะตกแล
มื้อนั้น้ไอ้แม่มากองเก็บเห็ดอันนั้นไม่ค่อยแกงนะอันเฮ็ดเห็ดเฟืองมันก็คล้ายๆมันคล้ายๆเห็ดบ้านคำน่ะนะน่ะนะมัน
ว มันมีฝนจะตก
เออ
มันก็ออกกับปนกับเห็ดเฟืองอ่ะนะมาแกงมันก็ออกดอกแล้วมันเป็นดำๆเนาะอันเห็ดอันมันออกกับไอ้ไอ้เห็ดเฟืองเห็ดเฟืองเฮาแข็งมันขาวเนาะ
เออ เออ
โอ้ยข่อยละบ่หา
อ้าวเราพี่นี่ได้ซิมบ่
มื้อเช้ามันสิเอาให้ข่อยมาแกงข่อยว่าบ่อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
ฝังพบมรดกด้วย
ข่อยก็เสียเว้ยข่อยก็บ่หากินมันได้ มื้อนั้นมื้อนั้นมื้อนั้นอันเธอเอามาให้ข่อยแกงข่อยก็ข่อยก็อันนั้นเฮ็ดเฮ็ดปวกแต่น้อย
เออ
เฮ็ดปวกแต่น้อยออกเป็นหนุ่ม
เอากัน
หมอเดียวอยู่ก็เลยเอาเขาไปใส่อยู่
เอาเขาไปใส่ละเขามันเป็นยังไง
เขามันก็ขาวอยู่
เอาบอกเลยกากิน
แต่ว่าแต่ว่าเห็ดมันน่ะดอกมันบ่มัน
มันดำ
มันดำเนาะมันบ่ขาวไง ก็บ่หากินปานใด เพิ่นก็ว่าเห็ดบานคำน่ะนะ
เออ
บางคำมันก็ดำเลยเนาะ
เออนั่นล่ะนั่นล่ะเฮาก็คือเนาะเฮาบ่หากิน
คือแล้ว บ่อยากแล้ว
เฮาก็เสียว
มันก็บ่อันนี้ปานใดเนาะก็บ่อยาก
เดี๋ยวอย่าง
อันละมื้อเช้า
เสียวยังเสียวบ่ได้หายใจวะ
บัดนี้มื้อเช้าเพิ่นว่าสิให้ข้อยมาแกงข้อยว่าบ่ข้อยว่า
คอยแกล้งใจเหรอ
ข้อยว่าบ่หากินปานใดเว้ย
แล้วไปเก็บมาได้ใส่พี่เนี่ย
อยู่หน้าเรามันออกในเฟืองแหม
เฮ้ยห่วงจำได้ตอนสมัยห่วงเป็นเด็กพี่นิดเคยเก็บเห็ดเห็ดปวงมันออกขางเถียงเนาะพี่นิดเนาะ
อืม
เป็นก่อเลย
อืม
ตัวเท่า
บักร้ายหนึ่งสมัยพี่ไหมอยู่นั่นตอนนี้นะคะวัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้ว
เห็ดระโงกกระเทียมพริกหอมแห้ง
หอมแห้ง
ใช่หอมแห้งอันนี้คืออะไรคะ
ตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ผักโหระพา
ผักโหระพา
ผักอะไรคะผักติ้ว
ผักติ้ว
ใช่ส่วนผสมของเราก็จะมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มตำเลยนะคะ
มันมีแล้วเห็ดนั้นล่ะเห็ดสีขาวๆ
นี่
อันนี้เห็ดข้าวคายเดี๋ยวเราจะเอาไปตำค่ะเราเริ่มตำเลยนะคะ
พริกก่อนเลยเหรอ
ส่วนผสมเราก็ใส่พริกลงไปค่ะ
โอ้ หนูอยากตำด้วยอะมามี
พริกไม่ได้เลยนะคะเพราะว่า
โอ้
มันจะกระเด็นใส่ตา
มันจะกระเด็นใส่ตาลองไหมล่ะเอาลองดูอ่ะ
หนูขอทำด้วยได้ไหมอ่ะ
อ่าได้เอาลองตำดูอ่ะ ให้น้องตำบ้าง
อะ สนุกไหมบอกด้วยนะ อยากรู้
สนุกไหมคะ
สนุกมากแน่ๆโว้
พี่กระเด็นใส่ตาแสบตานะลูกนะ
ว ต้องอยู่ไกลๆอ่ะ พริกมีเม็ดด้วยเหรอเนี่ย
มันแสบมีเม็ดสิคะมันแสบนะลูกนะ
มามีไม่ใส่พริกเพิ่มเหรอคะ
ไม่ค่ะพอแล้วเดี๋ยวเผ็ด
เดี๋ยวมันจะเผ็ดนะ
มันจะเผ็ดมากอ่าทีนี้เราก็ใส่กระเทียมลง
ใช่
ใส่กระเทียม
ไปนะคะ
ไปครึ่งนึงก่อน
ครึ่ง
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใส่หมดเลยลูก
ทำไมอ่ะ
หนูขอ
ใส่กระเทียม
โอ้โห
มามีจะทำส้มตำเหรอคะ
มามี
ค่ะ <laughs> ตำน้ำพริกค่ะ ตำเครื่อง
เฮ้ย ขนาดมามีทำยังกระเด็นเลยอะ
ใช่
เด็กทำต้องกระเด็นเยอะกว่านี้แน่
อยากทำอ่ะ ดูสิ
ต้องคั่วให้มันเข้ากันก่อน
สวยมากแต่ถ้ามีมะละกอจะเป็นส้มตำไปเลย
<laughs>
<laughs>
เขามีมะละกอใช่ไหมคะน้องจีโบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ระวังโดนตานะคะอย่าเข้าใกล้นะคะ
เรากำลังทำน้ำพริกอยู่เหรอคะ
ตำเครื่องค่ะเพื่อที่จะเอาไปใส่เป็นแกง
ตำเครื่อง ใช่
อ๋อ
ตำเครื่อง
เอาเห็ดด้วยไหม
ถ้าเป็นเห็ดหนูขอใส่ได้ไหมอะมามี
เดี๋ยวให้ใส่หม้อเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราตำเครื่องก่อน
ค่ะ
มาทำตามเครื่องกันก่อน
ตอนนี้มามีต้มน้ำไว้แล้วนะคะ ต้มน้ำไว้แล้วเดี๋ยวรอน้ำเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปใส่
โอ้โห กระเด็นอยากกินน่ะ มามีเวลามามีทำอาหารเสร็จแล้วหนูขอกินด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เย่กินที่ไหนอะมามี
กินนี่แหละ
กินนี่แหละ
โอ้ ทำเองก็ต้องกินเอง
ใช่
น่ากินมาก
เดี๋ยวเอาไปฝากย่าด้วยเอาไปฝากปู่แล้วก็อาม่ามามีด้วย
น่ากินมากเลยอะ
ใช่ไปฝากอาม่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราใส่หอมแห้งลงไปนะคะเอาช่วยกันค่ะ
เทเลยเทเลย
โอเคพอก่อนเดี๋ยวมันจะตำไม่ได้นะคะ
ต้องครึ่งถ้วยก่อนนะ
หนึ่งสองสาม
ใช่ ก็ตำไปเลยนะคะ
เดี๋ยวกระเด็นออกเอ้ยนั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเครื่องครบแล้วค่ะตะไคร้นะคะเราทุบตะไคร้ก่อน
ทุบตะไคร้เลย ก็นึกว่าตัดซะอีก
ไม่ตัดค่ะ ทุบให้มันหอม
ขอดมกลิ่นได้ไหม
ก็ดม ไปใส่หม้อต้มเลยนะคะ
โอ้
ใส่หม้อต้มเลย ใส่ลงไปเลย รอน้ำเดือดนะคะ ทุบแล้วจับใส่อย่างเงี้ยตำลงไปอย่างเงี้ยเออ
เลย เอาอันนี้มาไว้ทำไมอ่ะ อ๋อเอามาไว้เป็นเครื่อง
เครื่องปรุงที่ใช้ปรุงนะคะก็จะมีน้ำปลาร้านะคะน้ำปลาแล้วก็ผงชูรส
ขโมยรองเท้าสิ เดี๋ยวมันก็มาเอง
เป็นน้ำฝน
ตำเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจะมีพริกกระเทียมแล้วก็หอมแห้งนะคะ ตำเรียบร้อยแล้ว
จับมือกันได้
เต็มครกเลยพอดีเลย หนึ่งครกพอดีเลย อันนี้ส่วนผสมสำหรับเห็ดระโงกแปดกิโลก็จะตำเครื่องหนึ่งถ้วยพอดีเลยเต็มครกเลย
จับมือกันไม่ได้
ใส่เครื่องเยอะๆนะคะจะอร่อยเอาลงเลยค่ะ
ระวังนะ
โอ้เฮียเบิดแล้ว
เอาไม่เป็นไรเอาค่อยๆค่ะเอาเทลงเลย
พ่อขอ พ่อขอเทด้วยนะ
อ่าโอเคเทลงเลย
เจมิงพ่อขอเทด้วย
ชอบไหม ชอบไหมคะ
สนุกมากเลย
อย่าถ้วยจุ่มลงไปนะ
คนโอเคเรียบร้อยแล้ว
นะขอลง
ต่อไป
ระวังนะ
ระวังนะลูกแป๊บหนึ่งนะ แล้วเราก็จะใส่ปลาร้าตวงลงไปนะคะปลาร้าบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อปลาร้าบ้านเฮา ใส่ลงไปแช่ตะแกรงไว้
ปลาเลย
แดงไว้เด้อเพราะว่า
เดี๋ยวปลามันสิกลางมันสิรุดค่ะต้องถือไว้ อ่าจิโบถือไว้
เย้
อย่าให้มัน
อย่าให้มันเฮียเด้อลูกเด้อ
อย่าให้ตอนมันลงไปได้มันมีกะ
อย่าให้ตอนมันลงไปเด้อจับไว้จังสีเด้อลูกเด้อ
หืม
เอาเลย
อ่าต่อไปเฮาก็สิใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป
อุ้ยกลิ่นหอมอ่ะ
เอาปลาแดกอันนั้นมาใส่
เอาปลาแดก <laughs> ปลาแดกนี่มันสิบ่เค็มมันก็คือปลาแดกหวานเฮาก็สิใส่ลงไป
หนูขอใส่ตัวนี้ได้ไหม
ใส่
โอเค
อืม
ขอใส่ปลาแดกตัวอ่ะอิโยโมโตะใส่หลายๆแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย <laughs> อ่านี่ใส่
น้ำตาลเหรอคะหมามี
ผงชูรสลูก
ให้เขาหน่อยได้
ผงชูรสโอเค
เกลียด
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อยแล้วแต่คนมาอ่าต่อไปแล้วแล้วเนาะอันนี้ก็ขึ้นเลยอ่าเรียบร้อย โอเคพอแล้วลูก อ่าปิดฝานะคะ
น้ำเดือดแล้วเราจะเอาเห็ดระโงกลงใส่หม้อค่ะ
ค่ะมาลงกันเลย
ลงเลยใกล้ๆอ่ะ
ค่อยๆนะคะ ระวังระวังเบาๆเบาๆนะลูก
เบบี
โอเคเอาลงเลยฝั่งนู้นเลยค่ะ
นี่
อืมอย่างนั้นแหละค่อยๆอืม
อืมเอาลงไปเลยลูก อ่าเอาลงเลยลูก จิโบมายืนฝั่งนี้ค่ะ อ่าจิโบมาทางนี้เลยค่ะ โอเคโอเคไหมคะ น้ำเดือดแล้วเราก็เอาเห็ดระโงกลงไปเลยในหม้อนะคะ ใส่เห็ดระโงกเหลืองลงไปเลยว้าวใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เจหมิงคะทำดีๆค่ะ
ออกน้ำมา
เก่งมากเลยค่ะจีโบ
น้ำมาได้น้อยยังมันออกน้ำ
ค่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ
หนูให้ มือใหญ่เลย
ค่อยๆนะคะ เดี๋ยวมันหกนะคะ
หนูตักได้น้อยมากเลย
ค่อยๆค่ะ ค่อยๆวาง
อืมพอแล้วนะ
ค่ะ โอเคค่ะ อาตามมามิลงเองมา
อ่าอย่าเทเอาลงเลยก็ได้
เดี๋ยวมามิเทลงเลย
ไปลงเลย
โอเค
นี่ไปล้างแล้วก็ค่อยลง
เดี๋ยวไปล้าง
ผักน้ำ
เอาเลยค่ะ
ป่า
เห็ดเริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ผักติ้วลงไปเพื่อให้มันเปรี้ยวนะคะ เราแบ่งเป็นสองหม้อนะคะ มันจะได้เดือดเร็วๆ โอเค เรียบร้อย ถ้าใส่ผักติ๋วลงไปก่อนให้มันเปรี้ยว ออกรสเปรี้ยว บัดยามมันสุกแล้ว เราจังใส่ผักอีตูมันจังสิหอม อ่า โอเค ใช้สองหม้อ มันใกล้สิสุกแล้วเห็นบ่ จากเหลืองๆมันกลายเป็นเริ่มสีเป็นสีขาวๆล่ะ น้ำมันเป็นเหลืองแทน สิสุกแล้ว ต้องต้มให้สุกระหว่างต้มเนี่ย อย่าซิมเด้อ ถ้าเกิดมันบ่สุกเบื่อเด้อค่ะ เห็ดระโงกแท้ก็เบื่อได้เด้อค่ะเด้อ ถ้าเกิดมันบ่สุกนี่ <laughs> ห้ามซิมเด็ดขาด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันสุกหรือยัง โอ้ยกำลังเดือดเลย เห็ดเริ่มขาวแล้วเนี่ยเห็นไหม สุกละ นี่เห็นไหมคะ
มันแสบ
นะคะ ใส่โหระพาเลย นะคะ ใส่ใบโหระพาลงไป อืม หอมมากเลย หอมขนาดเลย ใส่ใบโหระพาลงไป แล้วก็เดี๋ยวให้มันอีกจักหน่อย ให้ใบโหระพามันสุกจักหน่อยเลย ใส่ใบโหระพาลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เห็นบ่ วู้ เป็นตาแซ่บขนาดเลย เห็นบ่ กำลังเดือดนี่ นี่มีผักติ้วน้ำพร้อม อืม
อีตูตัวก่อนเนี่ยคนเอามามันเหม็นหัวละพา
บ่
หมาบอกว่าหมาอะไรทำไมถึงหน้าคุ้นๆเหมือน
บอก
หอม หอมดีขนาดเลยเนาะ โอ้ย เบิ่งติล่ะ โอ้ เป็นตาแซ่บ อืม ตาแซ่บไป ถามมันจะข้าวหนึ่งเดี๋ยวปรุง ปรุงแล้วก็ตักกินได้แล้วเนาะ โอเค เดือดปุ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 ดเลย
มันข้าวแต่ไข่ใช่
เอาตะไคร่ออกก่อน โอ้แกงเห็ดระโงกเข้าแล้วแล้วนี่ได้สองหม้อเลย เดี๋ยวสิตักซิมให้เบิ่งนะคะเด้ออืม
มันมันไปยกของช่วยมดจิโบมานี่มานี่
หอนๆเลยค่ะ
โอ้ย
อืมแซ่บขนาดเลยเจ๊หมิงจีโบกินบ่ลูกเจ๊หมิงจีโบมาชิมเร็ว
มดมดกับ
อืม หลอกเนี่ย
มดกับแมลงวันมันไปช่วยกันยก ไม่ใช่มัน
อืมโอ้หอม <laughs>
พี่มามีขอน้ำมันด้วยนะขอตอนเล็กๆนะ
อร่อยไหมอ่ะ
นี่ตอนเล็ก
อร่อยไหมอ่ะมามิ
มันมีน้ำ
ๆลองชิมเลย
หนูขอกินหน่อย
แต่มันมีพริกอะ
เผ็ดไหม
อืมเป็นยังไงบ้าง
ร้อน
อร่อยไหม
อร่อย
เผ็ดไหม
เผ็ด
<laughs> เผ็ด <laughs> อ่ะลองดูลูกอืม
มันจะเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดหรอกอ่ะอ้ามหนึ่งสองสาม
ไม่ค่อยเผ็ดอะ ไม่ค่อยเผ็ด
อืมอร่อยไหมเอาอีกไหมอร่อยเนาะ
ถ้าบ้านเราเนี่ยแบบนี้กินได้เลย
อืม
อร่อยอร่อย
แต่ว่าต้องมีน้ำ
อ่ะ
ไม่ต้องมีน้ำก็ได้หนูกินได้
เอา อืมแซ่บขนาดเลยอ่ะน้องโบน้องโบ
เขากินได้เขากิน
ขอกินหน่อยขอกินมันห่อนบ่ลูก
มาม่า น้ำ
มันมีเข้าไปกินข้างในไม่ได้ใช่ไหม
อืมเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้เฮ็ดห่อนๆนะอ่ะน้องโบ
มีเต็มหม้อเลย
อืมเดี๋ยวให้โบ
นี่เหรอที่เขาทำกัน
โบเป็นดอกแล้วอ่ะ
ระวังร้อนนะลูก
นี่เหรอคะที่เขาทำกันเหรอคะ
ใช่ที่น้องโบทำไงอ่ะอ้ำ
นี่เลย
อืมอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อืมดูแบบนี้นะอืมแซ่บขนาดเลย
ตักตัวนี้ไปนั่งกินด้วย
เอามาไว้ให้หนูในสระในสระ
อืมแซ่บขนาดเลยค่ะ
น้ำตาจะไหลอ่ะ
อืม
อ่ะ
อืมเอาเข้าไปหมดอืมอร่อยไหมคะอืม
อร่อยแต่ว่า
รอดค่ะรอด <laughs> อืม
นี่มันแบบมันแตกๆบางๆอะไรอย่างเงี้ยน่ะมันกินง่าย
อืมแซ่บขนาดเลยอืมสองหันเลยอร่อยไหม
อร่อย
มันมีจะกินช้อนเดียวกันกับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะพวกเราขอไปกินแกงเห็ดละโงกก่อนนะคะ
แกงเห็ดระโงกก่อนนะคะ บ๊ายบายค่
บ๊ายบา
ได้ค่ะอร่อยมากเลย
ะ
ยอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
มาโบ
เอามีไปกินในสาได้ไหมอ่ะ
อ่า
อืมอร่อยจังเลยอ่ะเจ๊หมิงอืมอืม อร่อยมากเลยค่ะหมดถ้วยแบบแป๊บเดียว
มามีหนูขอเอาช้อนใหม่นะคะ